กำลัง เดินไปตามกรอกซอกซอยนะครับ รู้สึกว่าจะเงียบหน่อยนะฮะ วันนี้เงียบมากๆเลยนะครับแม่ขันเนี่ย ไม่ค่อยได้กินเลยวันนี้ เสียดแม่ขันจะได้กินข้าวหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ ไออีกคนนึงก็ก็กลัวนะครับอีก <laughs> เอาเอาได้กินไหมโอ้ยลุ้นครับ โอ้โห ได้กินจริงๆด้วย ฝูงวัวยังไม่เข้าคอกเลย เราก็จะ ออกไปพักกันแล้ว ครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ เรามาดูแม่ขัน ใน วันที่ ตอนใกล้ค่ำนะฮะ นี่เรา บ้านแรกเราผ่านไปนี่บ้านที่สองนะครับ บ้านที่สอง คือเป็นบ้านเล็กๆนะฮะเราก็มาเข้าบ้านที่สองกันก่อนที่จะออกไปพักกันนะครับ ใกล้จะมืดค่ำละ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็ หมดบ้านนะครับบ้านไม่เยอะบ้านแค่ หลังเล็กๆบ้านน้อยไม่เกินสัก สี่สิบ ประมาณสี่สิบห้าสิบหลังคาเรือนนะฮะ โอ้โชคดีแล้วแม่ขัน โอ้หมานตอนค่ำโอ้ยทั้งให้ทั้งกล้าทั้งกลัว นี่ครับ บ้านสุดท้ายที่เราจะออก ไปพักนะครับนี่คือ ชีวิตการออนทัวร์ของแม่ขันนะครับ นี่ครับจะได้ให้แม่ๆได้รู้นะว่าเวลาออนทัวร์เรา ทัวร์กันยังไงไปยังไง เอาใส่แหวนไปใส่ปะครับ เบาอย่างเนี้ยบอ ครับ โอ้โหหมาก็เยอะนะ โอ้นี่มาแล้วมาแล้วผู้ใหญ่ใจดี อืมโชคหมานร่ำรวยได้แม่เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ โอ้โหบ้านใหญ่ไม่มีนะ เออบ้านเล็กๆนี่มีนะครับ ตอนนี้เราก็ออนทัวร์ตามบ้านนะครับ กำลัง เดินไปตามกรอกซอกซอยนะครับ รู้สึกว่าจะเงียบหน่อยนะฮะ วันนี้เงียบมากๆเลยนะครับแม่ขันเนี่ย ไม่ค่อยได้กินเลยวันนี้ เราต้องตอนเย็นเราต้องพิเศษให้แม่ขันซะแล้วนะ จะเจอผู้ใหญ่ใจดีอีกไหมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราอยู่ที่ไหนเนาะเนี่ย ทำอะไรแม่ขันจะไปไหนนี่ อ่ะ นี่ก็ว่างนะครับว่างเปล่าเลยครับแม่ๆทุกท่าน นี่ โอ้เจอละเจอละ ลุ้นลุ้นลุ้น แม่ขันจะมีไหมเนาะ จะได้อีกไหมเนาะ ไม่ได้เหมือนเดิม ตามไปดูครับ รอบบ้านแล้วนะครับแม่แม่หลงแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีครับ หลงแป๊บเดียว ไม่ถึงสิบนาที โอ้ มีผู้ใหญ่ใจดีให้ข้าวกินด้วย
ลองมึงลองมึงแม่ลองมึง
คุณแม่กลัวช้างแม่ขันวันนี้คงไม่ได้กินนะ คุณแม่กลัวช้างนะ
แม่เลยแม่แม่เลย
ยื่นให้เลยคุณแม่จ๋า บ่ได้กินดอกเด้อมื้อนี้
ลองมึงแม่ยายลองมึงเอา ครับบ่ต้องย่านดอกเพิ่นก็จับเอา
เขาก็ไม่คุบเอาเลยดอก <laughs> นั่นตัว
ยื่นออกมาอีกยื่นออกมาอีกอ่ะ
เออยืดออกมายาวๆแม่ยืดออกมายาวๆเออ บ่ได้กินแท้ละมื้อนี้เอา
เอา
เสียดแม่ขันจะได้กินข้าวหรือเปล่านะครับ
ย่างออกมาอีกโอ้ย ยื่นออกมาอีกแม่ยื่นออกมาอีกเออนั่น
ดูนะครับ ไออีกคนนึงก็ก็กลัวนะอีก <laughs> เอาเอาได้กินไหมโอ้ยลุ้นครับโอ้โหได้กินจริงๆด้วย โอ้ยคักหลาย
มาหมาน้ำสร้างอะไรได้อแม่เด้อทำบุญน้ำสร้างอะไรครับผม สิบบาทเก้าบาทได้มือสร้างอะไร
อันแน่ ใจเย็นๆเด้อพนาวาอืมคุณแม่ให้ข้าวแล้วคุณแม่ก็ จะทำบุญด้วยแม่ขัน เออ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆแม่ขันใจเย็นๆเดี๋ยวคุณแม่ไปเอาคะแนนมาให้อยู่นะครับ นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยเออคนสวย อ่ายื่นออกมาโหลดคุณแม่
เงินมือออกมาโลดครับบ่เป็นหยังดอก
เออ
จ้า
ใส่ใส่มือสร้างกันละเออให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อ ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
จ้าคุณแม่เด้อขอบคุณจ้า
อืมเฮ็ดบุญมาเศร้าบาทก็กลับขึ้นไปเศร้าล้านพุ่นเด้อคุณแม่เด้อ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นโอ้ยมันนำกลทายบาทเนี่ย สร้างไปแล้วจังกล้าเด้ <laughs> ถึงเวลาเท่านี้เราก็จะออกไปพักกันนะ เวลามืดค่ำเราก็ไม่ เราก็ถึงที่พักละ บางวันก็มีค่ำหน่อยแต่ไม่ดึกนะครับ นี่ครับ โอ้ยฝูงวัวยังไม่เข้าคอกเลย เราก็จะ ออกไปพักกันแล้ว ครับนี่ วัวก็อยู่ตามทุ่งนา ครับ รถเราก็จอดรอ ที่นี่นะครับ เปิดท้ายรอแล้วแม่ขันออกไปพักกัน มืดค่ำแล้วถึงเวลาพักผ่อนของเราแล้ว วันนี้ไม่หมาน วันพรุ่งนี้เราต้องหมานแน่ สู้กันต่อไปครับ ต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่เป็นของเรา นี่ครับ โอ้โหจะขึ้นเลยบ่แม่ขัน หืม ขึ้นไปเลยบ่ ขึ้นเลยบ่ สิไปใส่หันน่ะ หืม นี่ตอนนี้ก็กำลังเก็บของขึ้นรถกันนะครับ เพื่อจะออกไปพักผ่อนนะครับ พาแม่ขันเรา ออกไปพักกันนะครับ ได้เวลาแล้วนะฮะ เอา ไปแม่ขันขึ้นรถเลย รู้งานมากครับ ไปขึ้นรถ อ่าสบายครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม